เปลี่ยนรูปแบบใหม่ทั้งหมดเหมือนเราเดินเข้าไปในธนาคาร
ค่ะ
ไปแลกเปลี่ยนกันนะครับผมเอานำของของเรามาแลกเปลี่ยนเป็นทรัพย์เป็นเงินอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ สมัยก่อนเนี่ยนะคะคำล่ำลือเกี่ยวกับโรงรับจำนำเขาบอกว่าหากอับจนหนทางร้อนเงินโรงรับจำนำคือทางออกสุดท้าย
ครับ
และความน่าอายที่สุดของชีวิตคือการเข้าไปใช้บริการโรงจำนำ
อืม
คุณคะคุณมีความคิดเห็น
ครับ
มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคำนี้
ผมมันเป็นเรื่องที่น่าลำบากใจนะครับผมน่าลำบากใจมากๆที่ครั้งหนึ่งที่เรามองง่ายๆเลยครับช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นหลายๆครอบครัวที่
ค่ะ
เหมือนกับถึงทางตันของตัวเองบางทีเราไม่ได้เก็บเงินไม่ได้เก็บอะไรของตัวเองไว้ไงครับ
บอกตรงนะเอาไปขายก็โดนกดราคาช่วงโควิดอะจริงๆนะไม่ได้เมา
ใช่ครับ แล้ว การไปจำนำเนี่ยเราไม่รู้ว่าคือบางทีเนี่ยสิ่งของของเราเนี่ยเป็นของรักของหวงของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนาฬิกาในเรื่องของทองคำในเรื่องของกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่รู้ว่าเราไป โรงรับจำนำแล้วเขาจะดูแลให้เราไหมมันก็จะเกิดความเกรงตรงนี้ครับแล้วก็คือบางสิ่งบางอย่างเราไม่อยากที่จะ
ค่ะ
นำไปจำนำอะ อืมแต่
ของรักเราเนาะ
ใช่ๆครับผม
สมมตินาฬิกาอย่างเงี้ย เอาไปไว้อย่างเงี้ยถ้าดูแลไม่ดีกลับมามีรอยขูดอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
เศร้าเนาะบางทีเราก็เช็คได้ไม่ทั่วถึง
เศร้า ครับผม
แต่อีกอันนึงเลยนะคะที่จะต้องถามคุณสิทธิวิทย์นะเขาบอกว่าเวลาเราจะดูว่าเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยดีไม่ดีให้ไปตามร้านค้าร้านชำแล้วไปถามร้านค้าร้านชำว่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขายดีไหมปลากระป๋องขายดีไหมไข่ขายดีไหมอันนี้มันหลักการทั่วๆไปแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากรู้จริงๆว่าเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างไรให้ไปถามที่โรงรับจำนำอันนี้จริงไหมคะท่าน
ก็ มี ส่วนจริงครับ คือธุรกิจโรงรับจำนำนะครับเป็นบริการที่ได้ใกล้ชิดแล้วก็สัมผัสโดยตรงกับลูกค้าทุกราย เราจึงได้ข้อมูลตัวเลขแล้วก็ วัตถุประสงค์การใช้เงินของ จากแหล่งข้อมูลที่เป็นปฐมภูมิของข้อมูลโดยตรงนะครับ เราได้ทราบพฤติกรรมการใช้เงินซึ่งจะแตกต่างตามกลุ่มลูกค้าเช่นถ้าเป็นกลุ่มที่ มีรายได้คงที่เป็นค่าจ้างหรือว่าเป็นเงินเดือน กลุ่มนี้ครับจะต้องการสภาพคล่องไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในยามที่เศรษฐกิจฝืดเคือง ในยามที่มีการตกงานนะครับ ลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะมาไถ่ถอนเงิน และทรัพย์หลุดก็จะเพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นเครื่องชี้เศรษฐกิจได้ระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ในปีนี้ราคาทองคำได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เป็นโอกาสครับที่ลูกค้าจะสามารถขายทองได้ราคาดีจึงมาไถ่ทองไปขายกันเป็นจำนวนมากครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทรัพย์ประเภทอื่นที่ไม่ใช่ทองคำ ก็จะมีการหลุดเพิ่มมากขึ้นนะครับจากปีที่แล้วเนี่ยครับหลุดที่ 5% ปีนี้ก็จะหลุดเพิ่มเป็น 6% ในส่วนกลุ่มลูกค้าที่ประกอบธุรกิจ กลุ่มนี้นะครับการมาจำนำก็คือการที่นำเงินไปลงทุน เป็นการต่อยอดขยายธุรกิจเป็นการเพิ่มสต็อก หรือเป็นการเสริมสภาพคล่องในช่วงที่รายรับกับรายจ่ายไม่สมดุลกัน ฉะนั้นนะครับในยามที่ผู้ประกอบการมาจำนำเยอะๆไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจไม่ดี กลับกลายเป็นโอกาสของการค้าขายที่คึกคักนะครับ ก็อันนั้นคือภาพของผู้ประกอบการ ในส่วนของ Easy Money ครับในปีที่ผ่านมายอดธุรกรรมโดยรวมของ Easy Money ได้ลดลงไปประมาณ 20-30% แต่เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันนะครับของปีที่แล้ว แต่ภายหลังจากเดือนมิถุนายนเป็นต้นมาที่ทางรัฐบาลเองเนี่ยครับได้เปิดผ่อนคลายให้มีการเดินทางได้ และก็ได้อนุญาตให้ธุรกิจหลายอย่างนะครับได้กลับมาเปิดกิจการอีกครั้งหนึ่ง ยอดการจำนำก็กลับคืนมาทำให้ยอดธุรกรรมโดยรวมเนี่ยครับได้มาใกล้เคียงกับปีที่แล้ว สิ่งนี้แสดงถึงครับว่าภาวะเศรษฐกิจได้กลับฟื้นขึ้นมาอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ
นี่นะคะเป็นตัวชี้วัดจริงๆด้วยนะคะคุณคุณขาท้ายๆแล้วค่ะดิฉันอยากจะให้ Brand Ambassador นะคะเชิญชวนสักนิดนึงค่ะเชิญชวนท่านๆมาใช้บริการของ Easy Money เงินง่ายได้ชัวร์สถาบันทางเลือกนะคะสถาบันสินเชื่อทางเลือกอันดับหนึ่งที่คนไทยนึกถึงในวิถีใหม่แบบ New Normal เชิญคุณเข้มหัสวี
ครับผม หลังจากนี้นะครับผมไม่ว่าใครที่หาทางออกไม่เจอในชีวิตนะครับผมไม่ต้องยืมเงินแล้วฮะเราไม่ต้องยืมเงินกันนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปถึงกับการแบบว่ากู้เงินนะครับถ้าเกิดว่าเรามีทรัพย์สินของตัวเองเป็นของส่วนตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นอะไรก็แล้วแต่เราเอามาแลกเปลี่ยนกัน แล้วพอถึงผมเชื่อว่า Easy Money จะดูแลของของทุกคนได้ดีมากๆถึงเวลาที่คุณสามารถดูแลตัวเองได้มีเงินแล้วคุณแค่ไปนำของของเรากลับมาแล้วผมเชื่อว่าของของคุณจะไม่แตกหักหรือว่ามีรอยขีดข่วนแน่นอนครับขอให้ Easy Money นะครับผมเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมที่ให้ทุกคนได้ลองเปิดใจมาดูกันครับ
ค่ะและที่สำคัญนะคะคุณแค่แวะไปนะคะทุกสาขาที่เรามีอยู่นะคะเรามีอยู่หลายสาขาก็จะเจอหน้า Brand Ambassador นะคะยืนหล่อแบบนี้ถึงจะไม่เอาของไปจำนำก็ไปยืนคุยกับเขาได้นะคะคุณหล่อแบบนี้ยืนคุยได้ทุกสาขาเลยมีกี่สาขาคะท่าน54
ครับผม
สาขาแวะไปคุยกับเขาได้ทั้ง 54 สาขาเลยค่ะนะคะ
ครับผม 30 จังหวัดเลยนะผมได้ยินมา
30 จังหวัดคุณไปอยู่ทุกที่เลยนะคะ
ครับผม คือตอนนี้เนี่ยคนรู้จักผมผ่าน Easy Money เยอะมาก
ค่ะ
ทั้งป้ายบางนาป้ายรังสิตหรือว่าอยุธยาทุกคนก็จะเห็น <laughs> ทุกคนก็จะเห็นผมยืนแบบอยู่ในป้ายใหญ่ๆเลยทุกคนก็จะตามหาผมว่าผู้ชายในป้ายคนนี้เขาเป็นใคร
อ่า
แล้วประจวบเหมาะกับช่วงละครผมออนพอดี
ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนๆเลยฮะ ดีใจใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถเซลฟี่แล้วก็ติดแฮชแท็กได้นะครับ
อืม
easy money
Brand Ambassador หล่อนะคะ
<laughs>
เอาละค่ะพี่ขาในช่วงนี้นะคะเป็กจะต้องขอกราบเรียนเชิญนะคะพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่ให้เกียรติเข้าร่วมงานวันนี้ถ่ายภาพบนเวทีนะคะเดี๋ยวเชิญท่านอยู่ก่อนนะคะท่านสิทธิวิทย์นะคะแล้วก็คุณเข้มหัสวีอยู่ก่อนแต่ดิฉันขอกราบเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะกราบเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติเพิ่มเติมดังนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญ